มาค่ะ วันนี้เราสิมาอัปเดตบ้านศรีวิไลสำหรับงานคืนเนาะที่บ้านศรีวิไลได้ไปขึ้นงานผ้าป่าที่วัดนาหน้าห้างเนาะอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เนาะแล้วเราก็จะเอาบรรยากาศช่วงที่แสดงคอนเสิร์ตมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ว่าเป็นจังใดมาจังใดไปดูภาพบรรยากาศว่าอ่าสี่สาว สี่สาวบ้านศรีวิไลบวกกันหนึ่งหนุ่มเนาะบ้านศรีวิไล ไปช่วยงานผ้าป่าที่วัด นาหางอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เมื่อคืนไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นไปยังไงมายังไงไปเบิ่งกันจ้า
นี่บ่ที่เพิ่นเอิ้นว่าสายแน่น อยู่คนละแดนยังได้มาเป็นแฟน กัน พี่เป็นหนุ่มไทย ข้ามฟ้าจากเมืองบึงกาฬ หอบใจสมสารขึ้นท่าปากสันธา นี ออกจากปากสันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้ามีจริง บนรถสองแถวโซ พี จึงเกิดตำนาน หักสองแผ่นดินทัน ที ผ่านมาหลายปีหักเขา บ่เคยห่างกัน
บอกแค่ดอกแค่แฟนเก่า แต่บ่ได้หวังเอียงเดละ ยามอายไกลมากะเวเน สำนั้นละเอา ก็คนเคยหา จึงยังหวังดีคือเก่าบ่คิดเบิ่งหากอายกับเขา เป็นแค่น้องสาวก็บอกคำอายสั่ง ยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจซึ่งห่วงหา วอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดหลังครัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
แป๋วกันดาผัวเธอเผยตัวจังจัง เดินเข้ามาหา บอกว่าลูกหิวนมแล้วนะ สำถือกระตุกคน ดัง เมียเขาเฮ็ดใจเฮาเพ ถึงอายมีเมียระดับอาเฮียเลี้ยงได้สบาย ความรับระหว่างเฮาปิดตายอากินแซบแซบ แค่เฮาสอง คน เอาฟ้อนน้ำกันเด้อครับผม เฮ้อเฮ้อเฮ้อถือเบาๆหน่อยๆแต่ใจนั้นฮักยิงได้แล้วทิมนั้นบ่แม่นนิสัยบ่จันไลทิมเสียเมียหน่อยเว้าจ้อยๆปากใจสัตย์ซื่อเว้าซื่อๆคันแม่นได้ฮักแล้วบ่มีแง่แง่นอน
คิดถึงจนเป็นบ้า
สวดสวดนะครับพี่น้องคร
กลางคืนนอนภาวะ
ับ
จนซึมเสือบ่มี สาว แม้แต่เดินแต่ย่างก็ยังคิดหอดเจ้า ยามกินข้าวก็จมหา ละถึงอยู่คนละขอบฟ้า แต่ใจอยู่ติดกัน จิตกะสั่นนอนนึกเป็นห่วงหลาย จนว่าอายวุ่น ออกจำปา มันกำลังสิล้นลวงฤดูแล้งก็ผ่านไป ฤดูฝนเริ่มไก่สิแทนที่เข้ามาเถิง ข้าหนึ่งแฟนแสนรักหนุ่มไทยผู้ใจปั๊ม ละได้งานทำไกลบ้านหนังสงสารแท้ละพี่ ทางบ้านไงเงาสงครามมันเข้าลงบัวนอนเสือ ข้าวก็กินไม่ได้บอกไปหลายพี่คงไม่เชื่อคิดฮอดแห้งเอาเรือว่าไหนบ่เบื่อรักอย่างเธอ ทุน ได้เงินทุนกลับมาบ้านอย่าไปหวังปากหอหลอกคู่สาวสาวอูที่ตามหอดบ้านเห็นห้องลงเฮือน เขาไม่มาไปหน้าไม่บาน เห็นอาการของเราใจอุ่นโรคอะไรไม่เท่าโรครักคุณโรคแพ้ไออุ่นไข้หวัดยังเป็น รอ เขาไม่มาไปหน้าไม่เขียน พัดเอาความมองมาทุ่มใจ เมื่อน้องลงหักไอแทบตายแต่ไอทิ้งไปเพราะมีหอดข่าว คำมันสัญญาอันบ่มีค่าเลยน้องผู้บ่าวว่าสิมาขอบ่มีแม่เงาไอไปบ่ตาวทิมให้น้องรอ ลมหนาวพั เหงามาจอคงบอกคิดพอ แฟนเก่า คือน้อง
ลมหนาวพัดมาดังตึงน้องคะนึงและคิดถึงผู้บ่าวไอ้บอกว่าสิมาขอบอกให้น้องรอลมหนาวปีหน้าบัดนี้ลมหนาวพัดมาน้องนี่นะตั้งตารอคอยคอยแล้วก็บ่เห็นเนื้อเย็นลมนี้ไปจอยน้องนี้จึงเฝ้าแต่คอยน้องนี้จึงเฝ้าแต่คอยเฝ้าแตงและเศร้าวันนี้ลมพัดเบาเบาวันนี้ลมพัดเบาเบาน้องนางเหงามองดูสายลมยินเสียงสนุบนฟ้าลมพัดมาดังตึงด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 ึงเสียงลมพัดดังตึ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 งอ้อตึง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 อ้อตึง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 อ้อตึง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 จนข่าวใส่สนุอยู่ผู้อื่นเขาเงินเขาเก่าบัดผู้เบาเข้าไปใส่นอ
ฝากใจ ไปตามสายลมตามพ่อตาคมให้หวนคืนบ้านอย่าให้น้องรอพี่นาน อย่าให้น้องรอพี่นานเพราะใจน้องค้านอยากแต่งงานกินรอ เธอสิบุญเท จบแบบเทเด็กเข้าสู่งานกินดอกน้องสิหาของขวัญ มอบพี่ชายน้องคนโก
คนเกษตรวิสัยไอ้พระนมไพรบ่ไกลกันจากกันนอน งานแข่งเรือบ้านน้อง งานแข่งเรือบ้านน้อง นั่งเชียร์อยู่บนพ้นคอยพี่พายอย่างอายถือตา
ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนาะมีแต่ความม่วนซื่นคนหมอลำไปร้องเพลงเหนือ ไปร้องเพลงทางเหนือบ่รู้ว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ทางนั้นน่ะอ่าพากันฟังออกบ่เนาะมี เอฟ ซี ผู้ใดได้ไปเบิ่งงานแหน่เมื่อคืนนี้อ่าก็ก็อย่าว่าเพราะว่าเพราะว่าเสียงดนตรีมันเข้าได้กับทุกอ่าประเทศทุก อ่าจังหวัดอยู่แล้วเนาะคนมีอ่าเสียงในหัวใจเสียงในดนตรีอ่าพ่อผู้ก็ขึ้นร้องเพลงไปแล้วลองเห็นลูกๆร้องก็เมื่อคืนในผู้ใดได้ไลฟ์สดได้เบิ่งไลฟ์สดก็คงจะรู้แล้วว่าอ่ามันเป็นไปมาจั่งใดม่วนส่ำใดเนาะพ่อผู้ร้องเพลงมีแต่ม่วนๆทั้งนั้นเลยเพลงเก่าๆที่เพิ่นขอมาก็มีอ่าหลายเพลงต่อหลายเพลงแต่ว่าเฮาก็ตัดยอดเอามาให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งไปบางช่วงบางตอนแล้วก็ยอดผ้าป่าเนาะยอดผ้าป่าเงินมาไล่ทุกบาททุกสตางค์ที่อ่าแม้แต่เงินติปที่ทั้งบ้านศรีวิไลได้เมื่อคืนนี้เพิ่นถวายให้กับวัดเบิดทุกบาททุกสตางค์เนาะยอดมาลัยที่ได้ทั้งหมดตอนแรกก็คือ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คะแนนพี่น้อง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คะแนนต่อยอดมาอีกได้ เจ็ดพัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนทุกบาททุกสตางค์บ้านศรีวิไลเพิ่นโอนให้อ่าเพิ่นอนุโมทนาบุญเพิ่นถวายอ่าเป็นผ้าป่าให้กับบ้านนะวัดนาห้างเบิดทุกบาททุกสตางค์บ่ได้เอาเก่ากับบ้านจักบาทเพิ่นว่าเนาะอันนี้ก็คือเป็นโพสต์ที่พ่อครูเพิ่นโพสต์ไว้เนาะทั้งหมดก็คือได้ยอดอ่ามาลัยได้ยอดอ่าติปมือทางหน้าเวทีมอบให้ทางวัดเบิดทุกบาทเนาะแล้วก็อ่าจบงานเนาะจากศิลปินก็มากลายมาเป็นคอนวอยพากันเก็บของคนละไม้ละมือซอยกันผู้ลุงผู้ลังแต่พากันย่างอ่าคนละหน้าที่ซอยกันแบกลางคนก็แบกอ่ากล่องแบกอีหยังไปคือแบบว่าจบงานจากศิลปินกลายมาเป็นคอนวอยนี่แหละคือบ้านศรีวิไลเนาะอ่าช่วยกันคนละไม้คนละมือเสร็จงานก็พากันซอยกันอ่าคนละไม้ละมืออ่าคนหนึ่งเอาอันหนึ่งอีกคนหนึ่งเอาอันหนึ่งเนาะพี่น้องก็ก็สิได้เห็นแบบนี้ตลอดเนาะสำหรับบ้านศรีวิไลเวลาจะไปไหนเขาอาจจะซอยกันแบบนี้ตลอดอาจากศิลปินลงเวทีมากอะมีอีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดนำกันเฮ็ดหยังซอยก็ซอยนำกันอ่าจากที่อ่าเห็นหลายๆงานบ่ว่าสิหยังก็สร้างพอขึ้นเวทีเพิ่นก็เป็นศิลปินพอลงมาเวทีเฮ็ดได้ซอยใดเพิ่นซอยกันทุกคนเลยสำหรับบ้านศรีวิไลอันนี้คืออ่าสิ่งที่เราเห็นตลอดเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ไผบ่ทันได้กดไลค์กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามอ่าคลิปไปนำเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปถ้ามีบ้านศรีวิไลไปทำบุญที่ใดหรือว่าไปทำงานที่ไหนจังหวัดอะไรอีกเดี๋ยวเราสิมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆเนาะสำหรับ เอฟ ซี บ้านศรีวิไลสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ